สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้อยู่กับอูช่างปิงโมดิฟายนะครับ ครับ เนื่องจากห่างหายนะครับ จากการ ถ่ายคลิปไปนานนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้นะครับพามาชมนะครับ ผาน4ทำรุ่นมันนะครับ ตัวนี้ พิเศษหน่อยนะครับถังปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ติดถังปุ๋ยไปให้ด้วยนะครับ นี่เป็นรุ่นใหม่นะครับ 2 in 1 เหมือนเดิมนะครับ พิเศษก็คือเพิ่มถังปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูนะครับ ตัวนี้เป็น มอเตอร์นะครับ ก็มีสวิตช์นะครับ สวิตช์จะมี2ความเร็วนะครับ มีช้าแล้วก็เร็วนะครับ อันนี้ก็ ใช้ง่ายครับ ก็คือต่อไปหน้ารถก็เสียบแบตได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ก็ ไว้กับคนขับนะครับ มัดติดกับกรงหรืออะไรก็ได้นะครับ ส่วนผานตัวนี้จะเป็นใบ 18 นิ้วนะครับ ลูกค้าจากปากช่องนะครับ สั่งไว้นะครับ เป็นคัดท้ายแบบ ค้ำยันธรรมดานะครับ ไม่ใช่สปริงนะครับ ตัวนี้ ก็ผมก็ ครับ ใส่ไปให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้า หาตัวนี้ใส่ยากนะครับ ก็ติดตั้งมาให้ด้วยเลยนะครับ ก็ถังปุ๋ยตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 12,000 บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับพี่น้อง ถ้าใครจะ สนใจซื้อไปติดตั้งก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้ารับเองนะครับ มารับเองก็มีส่วนลดให้เหมือนเดิม 1,000 บาทครับ ช่วยค่าน้ำมันนะครับ ก็ลดให้นะครับ 1,000 บาทครับ สำหรับท่านไหนที่ นะครับ มารับเองที่เป็นชุดแบบนี้ผมลดให้ 1,000 บาทนะครับ ส่วนท่านไหนมารับเอง รับเฉพาะผานสีก็มีส่วนลด 5,000 โอ้ไม่ใช่พัน 5,000 <laughs> เจ๊งพอดีนะ <laughs> ก็มีส่วนลดให้ 500 บาทนะครับ ถ้าคุยถูกคอก็ ค่อยว่ากันนะครับ ก็ส่วนเจ้านี้มารับเองก็มีส่วนลดให้ 1,000 บาทครับช่วยค่าน้ำมันครับ ราคานี้ก็ ตัว1,400นะครับ 15,000 บาทนะครับ ถังปุ๋ย 12,000 บาทนะครับ รวมแล้วก็จะตกอยู่ประมาณ 10,000 ไม่ใช่ 27,000 บาทนะครับ มีส่วนลด 1,000 นะครับ ก็เหลือ 26,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็ แค่ต่อแบตนะครับ แล้วก็ รัดสายเรียบร้อยก็ใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มา ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ว่าการติดตั้งถังปุ๋ยนะครับ จะ อยู่ประมาณไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ครับ นี่มันจะ ประกบสองข้างนะครับ ตรงปีกสองข้างนี้นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ เหล็กรางหน้า3นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลส ยกชุดนะครับ ทั้งแกนนะครับ ทั้งกระบอกทั้งถังนะครับ ทั้งรูปุ๋ยนะครับ ทั้งเกลียวนะครับเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายยาง อย่างดีนะครับ ถ้าใครเคย ใช้ตัวนี้จะรู้ว่ามันแพงมากนะครับ ตัวนี้ เป็นสาย ดูดน้ำหรือสายไฮดรอลิกนะครับ ทั้งข้างในจะเป็นเส้นลวดนะครับ ข้อดีของมันคือมันใสนะครับ สามารถมองเห็นนะครับ นี่คือข้อดีครับที่มันแพงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝาก พ่อพี่น้องไว้ด้วยนะครับ สำหรับผาน4นะครับทำรุ่นมันนะครับ ตัวนี้ก็กบเข้าสาดออกได้ครับ ทูนวันนะครับ เทคนิคเล็กน้อยที่จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ ตอนนี้ที่ใส่อยู่จะเป็นสาดออกนะครับ ส่วนใครจะกบเข้านะครับ เราสามารถย้ายกระทู้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ถอดคัดท้ายออกนะครับ มันจะเป็นสลักและกิบล็อกนะครับ ท่านไหนนะครับ อยากจะกบเข้านะครับ ก็ย้ายขานี้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้ายขาด้านหลังไปไว้ด้านนู้นนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ ส่วนด้านหน้าใครจะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ มันใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ สองขาหน้านี้จะใส่หรือจะถอดก็ได้นะครับ หรือใครไม่อยากถอดขาตัวนี้ก็ถอดแต่ใบด้านหน้าก็ได้นะครับ ก็ ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องที่ ลูกค้าที่สั่งไปประกอบเองนะ ที่ไม่ได้มารับเองผมจะแยกชิ้นไปนะครับ ก็มีลูกค้าที่ประกอบถูกประกอบผิดนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ กระทู้ตัว ชุดหลังด้านหน้านะครับ ให้ประกบกับ นะครับ เยื้องมาด้าน ซ้ายนะครับ ส่วนด้านหลังมันจะมีปีกอยู่แล้วนะครับมันก็ เยื้องไปด้านขวานะครับมันจะสลับกันนะครับ บางท่านที่ผมเห็นนะครับ ตัวนี้เขาจะใส่เหมือนตัวนี้นะครับก็เอาไปใส่ฝั่งนี้นะครับ เวลาเอาไปทำงานนะครับ ขี้ไถมันจะ สาดไม่เท่ากันนะครับมันจะกินไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เก็บไส้กลางไม่หมดนะครับ เก็บไม่เนียนนะครับ แล้วก็ไถไม่ดีนะครับเพราะมันไม่ balance กันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ มาบอก เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ พี่น้อง FC นะครับ พี่น้องที่ อุดหนุนผมไปนะครับ ก็ได้มีความรู้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็8 นาทีแล้วก็ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ